สวัสดีครับผมเจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็วันนี้เราจะมาดูตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวตาใหญ่ครับ คู่ 11 ตาใหญ่เนี่ย คนก็ชอบเล่นกันนะครับ ตัวนี้ข้อดี ผมให้ดูก่อน ตาจะใหญ่ ตรวจทุบไม่เจอนะครับ ตาใหญ่ตรวจทุบไม่เจอไร้หลักฐานนะครับ และงานตัวนี้จะเหมือนวัดดวงมากๆเลยนะครับมาลองดูงานตัวนี้นะครับ เรียกว่าคู่ 11 ตาใหญ่นะครับ 6 5 เอี่ยวสูงนะครับ ตอง 4 ครับ คู่ 4 6 ครับ หลายคนชอบมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ คู่ 6 ครับ 6 4 เอี่ยว 11 ครับ เป็นไงครับ หน้าลายก็ได้นะครับ 1 3 4 5 5 3 คู่ 5 ครับ 4 4 เอี่ยว คู่ 4 ครับ นะครับ สูงครับ คู่ 2 สูง คู่ 4 นะครับ คู่ 6 คู่ 3 สูง 1 2 3 คู่ 6 นี่นะครับ งานประมาณนี้เลยนะครับ ดูกันเองให้ชัดเจนเองนะครับ นี่นะครับ ตัวตาใหญ่ ให้ดูกันยาวๆครับ 6 4 เอี่ยว 11 นะครับ